สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับทรัมป์ได้เริ่มลงมือนะครับในการ มีคำสั่งโจมตีนะกลุ่มฮูตีนะครับ ในเยเมนนะเรียกว่าเปิดปฏิบัติการในตะวันออกกลางครั้งแรกเลยนะครับสำหรับสหรัฐนะครับมาดูกันนะครับทรัมป์กู้หน้าสหรัฐสั่งถล่มฮูตีนะครับแก้เก้อไบเดนหรือไม่นะ คือช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับได้ลงมือบัญชาการรบนะครับโจมตีสั่งสอนกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน ที่คอยโจมตีนะครับบรรดาเรือบรรทุกสินค้านะครับที่ติดธงอิสราเอลแล้วก็เคยโจมตีเรือรบนะครับแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนะครับในอ่าวเอเดนในทะเลแดงแล้วก็ในช่องแคบนะครับแบบเอลแมนเดบมาแล้วนะในตลอดช่วง 1-2 ปีก่อนหน้านี้นะในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดน ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสหรัฐก็มีปฏิบัติการร่วมนะระหว่างสหรัฐอังกฤษอะไรพวกนี้นะในการโจมตี นะกลุ่ม ฮูตีในเยเมนแต่ดูเหมือนไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะภาพลักษณ์ที่ออกมาดูเหมือนว่า เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐเนี่ยจะถูกนะกลุ่มฮูตีเนี่ยนะยิงขีปนาวุธใส่นะครับจนเรียกว่าต้องหลบหนีนะถอยห่างไปจากแถวทะเลแดงนะ ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้น การตัดสินใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มันจะเป็นการกู้หน้าสหรัฐหรือเปล่า หลังจากที่อาจจะอับอายนะครับนะในสมัยของโจไบเดนนะครับที่ต้อง เอาเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยขับหนีขีปนาวุธนะครับของกลุ่มฮูตีในเยเมนนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะการกระทำของกลุ่มฮูตีเนี่ยนะเหตุผลเขาก็คือว่าเขาต้องการแสดงการสนับสนุนนะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับกับกลุ่มฮามาสแล้วก็ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับที่ต่อต้านกองทัพอิสราเอลจากการบุกรุกรานกาซานั่นเอง เพราะฉะนั้นการสู้นะครับของฮูตีในเยเมนกับอิสราเอลเนี่ยนะครับโดยการที่ กลุ่มฮูตีนี่มีขีปนาวุธนะครับไฮเปอร์โซนิกนะซึ่งสามารถเจาะโดมเหล็กนะครับของทางด้านอิสราเอลได้ด้วยนะที่เคยปรากฏเป็นข่าวในช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้เรียกว่านัดล้างตาหรือเปล่าแก้อายแก้เก้อนะสำหรับสหรัฐเป็นการโจมตีสั่งสอนนะครับกลุ่มฮูตี นะในเยเมนเป็นการแก้เก้อนะภาพลักษณ์ของสหรัฐในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนหรือเปล่า ที่ต้องขับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยหลบหนีถอยห่างไปในแถวทะเลแดงนะครับซึ่งฮูตีเนี่ย ไล่ยิงด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเครื่องบินรบสหรัฐนะครับ FA-18 เนี่ยร่วงเลยนะครับเสียหาย ซึ่งทางสหรัฐบอกว่าเป็นการยิงพลาดกันเองแต่ฮูตีอ้างว่าโดนขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของฮูตีนะครับร่วงนะฮะ ก็ข้อเท็จจริงก็ไม่มีการยืนยันว่าใครจริงใครเท็จนะ มันงานนี้นะครับ ตามจริงแล้วไม่ได้ไกลเกินตามความคาดหมายของผมนะว่าการ comeback กลับมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยเดือดระอุอีกรอบนะครับด้วยการหนุนหลังอิสราเอลอย่างเข้มแข็งและการต่อต้านอิหร่านนะครับอย่างก้าวร้าวนั่นเองสิ่งนี้ผมได้พูด ไปตั้งแต่ก่อนทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งนะประธานาธิบดีคนที่17ของสหรัฐนะครับ งานนี้นะครับทรัมป์กู้หน้าสหรัฐนะที่หน้าแตกค่อนข้างยับเยินในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่โจมตียับยั้งกลุ่มฮูตีไม่ได้ผลสำเร็จเท่าที่ควร ถ้าจำได้นะครับย้อนกลับไปดูนะเมื่อ 4 5 6 เดือนที่แล้วปีที่แล้วง่ายๆ นะสหรัฐก็มีการโจมตีกลุ่มฮูตีนะครับทำลายนะบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์คลังอาวุธของฮูตีแต่ไม่ค่อยได้ผลนะครับฮูตีก็ยังยิงนะพวกเรือ ขนส่งนะเรือบรรทุกสินค้านะของต่างชาตินะที่ติดธงของอิสราเอลก็ดีหรือว่าเป็นนะของพวกตะวันตกนะหลังๆนี่ไปถึงพวกตะวันตกเลย แล้วก็ถึงขนาดอาจหาในการโจมตีเรือรบสหรัฐแล้วก็โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นการสั่งสอนหรือเปล่านะโดยทรัมป์นะเป็นการ แก้หน้านะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เรียกว่า ภาพที่เราเห็นนะมันก็จะเป็นการ โจมตีแก้เก้อ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าสั่งถล่มฮูตีเนี่ยแก้เก้อให้ไบเดนนะ ก็เรียกว่าแก้อายให้สหรัฐนะครับก็ไม่น่าจะผิดถูกป่ะนะแล้วก็สอดคล้องตามนโยบายชูธงนะครับ America First แล้วก็ Make America Great Again ของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะ ก็เป็นการแสดงแสนยานุภาพแล้วก็โชว์ power นะครับโชว์กำลังข่มอิหร่านในตะวันออกกลางนะครับเพราะว่ามีการขู่ไปทางอิหร่าน ว่าอย่าสนับสนุนฮูตีในเยเมนนะไม่งั้นเจอดีเพราะฉะนั้นเป็นการโชว์ power โชว์กำลังแสดงแสนยานุภาพทางการทหารของสหรัฐนะครับข่มอิหร่านในตะวันออกกลางนะครับ ดังนั้นนะครับ ตะวันออกกลางในทรัมป์ 2.0 เนี่ยผมค่อนข้างเชื่อว่าเดือดแน่นะ น่าจะมากกว่าสมัยโจไบเดนค่อนข้างแน่นอนที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับนี่คือข่าวที่เกิดปรากฏ แล้วผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเป็นการโจมตีกู้หน้าสหรัฐนะถล่มฮูตีนะครับแก้เก้อในสมัยไบเดนนะครับก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าตะวันออกกลางจะเดือดขึ้นเดือดขึ้นหรือไม่แต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเดือดขึ้นนะครับ มากกว่าสมัยโจไบเดนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ